สวัสดีครับพบกับผมเปี๊ยกข้าวปุ้น
ครับ
by กะฉ่อนนะครับในโหมดของกะฉ่อนพระเครื่องนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้กะฉ่อนดอทคอมก็ยังเกาะติดกับสถานการณ์ในการสร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเจาะประเด็นลึกนะครับในรูปแบบของเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณว่ามีรูปแบบอย่างไรเนื้ออะไรและโค้ดที่ตอกเป็นแบบไหนนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่กุ้งท่าพระจันทร์นะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เปียก
พี่กุ้งนี่ก็คร่ำหวอดในวงการพระเครื่องมาเป็นเวลานานแล้ว
ครับผม
แล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นคนตอกโค้ดเองกับมือเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เหนื่อยไหมครับ
<laughs> ไม่เหนื่อยครับผมครับครับ
ไม่เหนื่อยนะครับอ่ะเข้าประเด็นเลยนะครับพี่กุ้งครับมาเลยครับพี่กุ้งครับนี่อะไรครับพี่
นี่คือเหรียญเนื้อทองคำ
อือฮึ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของชาววัดอรุณ
ครับ
เฮียต่อโคตรณลือชากะวอแหวนสามตัวครับ
อืมอืมสุดยอดมากอ่ะต่อเนื่องมาเลยนะครับนี่ครับอ่ะไม่เหมือนเดิมนี่ยังไงครับพี่กุ้ง
นี่คือด้านหลังเหรียญเนื้อทองคำ
ครับ
เป็นเหรียญพระปางวัดอรุณ
ครับผมอืมพูดถึงเนื้อทองคำครับ
ครับผม ครับ
ผมได้ข่าวว่ามีประสบการณ์ในการหลอมไม่ละลายใช่ไหมครับเนื้อทองคำเนี่ยนะครับ
ครับผมหล่อไม่ละลายครับ
โอ้แต่วันนี้เราก็จะไม่พูดถึงนะครับว่าหลอมไม่ละลายยังไงนะครับท่านผู้ชมเราได้นำเสนอไปทางคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะ
ครับ
โอเคครับอ่ะต่อเนื่องเลยนะครับ นี่อะไรครับพี่กุ้งครับ
นี่คือเหรียญเนื้อ เนื้อเงินครับ
เนื้อเงินนะครับ
เหรียญเนื้อเงินครับจะตอกณลือชากะวอแหวนหนึ่งตัวอยู่ข้างเดียวกันครับ
ครับ อืมอ่ะมาต่อเนื่องเลยครับผมมาเลยครับมาอีกแล้วพี่อ่ะ
นี่คือเหรียญหน้าทองคำครับ
ครับ
จะตอกณลือชากะวอแหวนสองตัวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเรียกหน้าทองคำ
ครับผม
ครับผม
ยังไงครับอ่ะมาอีกแล้วเอายังไงครับพี่กุ้งครับอธิบายเลยครับพี่
เนี่ยครับคือเป็นทองคำอยู่ด้านหน้าแล้วข้างหลังเป็นเนื้อตะกั่วครับแต่อันนี้สำคัญมีสององค์เท่านั้นเอง
อืม สององค์นะ
ครับผมเป็นเนื้อหลวงพ่อเนียมวัดน้อย
อืม โอ้โห
พอปั๊มได้สององค์เสร็จแล้วเนื้อทั้งหมดก็หลอมลงเนื้อตะกั่วทั้งหมดครับ
อ๋อ
ครับผม
เอาละครับความชัดเจนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับโดยพี่กุ้งท่าพระจันทร์มาอีกแล้วครับพี่กุ้งครับ
นี่คือเหรียญหน้า หน้าเงิน
อืม
มีณลือชากับวแหวนหนึ่งตัวครับ
อืมอ่ะครับผมมาอีกแล้วครับ นี่แหละครับพี่กุ้งครับ
อ๋อนี่คือเงินหน้ากากทองคำครับ
เงินหน้ากากทองคำ
ครับช่วงนี้จะเป็นทองคำครับ
ครับ
จะมีณลือชากับวแหวนสองตัวครับ
อืมอ่ะ
ครับ
มาเลยครับแล้วนี่แหละครับพี่กุ้งครับ
นี่คือเนื้อตะกั่วครับแต่เป็นหน้ากากเงินครับจะมีณลือชากับวแหวนหนึ่งตัวครับผม
อืม อืม อืมได้แล้วว่าเหรียญรุ่นนี้แจก
อ๋อเหรียญรุ่นนี้ยังไม่ได้แจกครับจะมีเหรียญแจกครับรอแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อ ครับผมครับผมอ่ามาเลยครับต่อเลยครับอ่า
นี่ครับที่ขาดไม่ได้คือเหรียญเนื้อ